รีวิววิธีเทรดที่ได้ สองแสนแปดหมื่น ใน หนึ่ง วันค่ะ อันนี้เป็นวันนี้นะคะที่อิงเทรดไปในกลุ่มไลน์เนี่ยได้กำไรกันจุกๆเลยค่ะ ตอนเช้านะคะน้องเริ่มต้นด้วยการเทลงมานะคะแล้วน้องกลับตัวตรงนี้เนี่ยอิงมีคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่อิงเล่าให้ฟังอย่างละเอียดตอนที่อิงเข้าเทรดนะคะ อิงเข้าเทรดจุดนี้ก่อนค่ะครั้งแรกค่ะแล้วน้องขึ้นมาอิงก็เลือกที่จะ ที พี ตรงที่โซนก่อนหน้านี้ที่น้องมาถึงนะคะ จากนั้นค่ะน้องดีดขึ้นมาแบบยาวๆเลยนะคะ ก็พยายามไหลขึ้นนะคะ กราฟไหลแบบนี้ก็จะไม่เล่นค่ะ ทีนี้อิงก็มารอที่โซน supply ที่อิงตีไว้ค่ะ เช้านี้แผนของเราคืออยู่ที่ สามสิบสี่ ค่ะ น้องขึ้นมาที่ สามสิบสามจุดเก้า นะคะ เราก็เข้าเทรดเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็พอน้องเทลงมาเราก็ ที พี ไปครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นน้องย้อนกลับไปอิงก็เข้าอีกทีนึงค่ะ แล้วลงมา ที พี ที่ต่ำลงนะคะ ทีนี้ค่ะพอน้องลงมาต่ำแบบนี้ก็ยังไม่ buy นะคะ อิงก็จะรอน้องย้อนแล้วก็ sell ลงมาอีกทีนึงค่ะ ทีนี้ถามว่าเวลาอิง ที พี อิงดูตรงไหนนะคะ ก็ดูจาก high เดิม low เดิมที่น้องมานั่นเองค่ะ ส่วนของปลายไส้หรือส่วนของหัวตัดก็ได้นะคะ โซน เอช สี่ เอช หนึ่ง ค่ะ อิงก็จะเป็นจุดที่อิงมองไว้นะคะ ว่าจะ ที พี ค่ะ ทีนี้ถามว่าแผนวันพรุ่งนี้เป็นยังไงนะคะ ถ้าน้องยังขึ้นแบบนี้เนี่ยอิงมองย่อ buy ค่ะ แล้วเราก็จะไปรอ sell กันข้างบนได้นะคะ ก็คือเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดร้อยยี่สิบ ค่ะ อยู่โซนประมาณ สี่สิบเอ็ด นะคะ ใครอยากให้สอนวิธีเข้าออกจุดแบบนี้อีกคอมเมนต์มานะคะ จะได้เอาไปหากำไรกันค่ะ